อ่ะโอเค อัน
เพราะมันมีภาพอยู่แล้ว
โอเค โฮ้ยไม่มีคนเข้ามาดูเราเลยอะแก มีแต่แม่เนี่ย ไม่มีแม่แชร์ให้หน่อย หนูงงมาก TikTok หนูโดนปิดกั้นแน่ๆอันถือดิพี่เมื่อย
สวัสดีครับ พี่ดูเอฟเฟกต์ของพี่
อ่ะมันส่งไปพี่ตัวไม่ถึง
อันนี้
แป๊บนึง
เป็นเป็นเอฟเฟกต์ได้เปล่าไม่พี่ต้องเข้าเฟรมอ่ะออกวุ่นวายจังวะ
เอาเอออะมาอันมา เออไอเฟงมันต้องช่วยหน้าฉันไงนึกออกไหม
สวัสดีครับ ทุกท่าน
สวัสดี ก็คือไม่ได้นัดก่อนด้วยว่าจะมาไลฟ์
มีคนส่งกุหลาบแต่กุหลาบ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ
กุหลาบแด
อย่าร้อง อย่าร้องตรงนี้ก็สิ
ง ไม่มีนี่ตอบไม่โยน
เฮ้ย มันทำไมติดมันมันปิดกั้นหรอหรือไงอะมันไม่มีคนมาดูเรา
คันหัวมาก
ทุกคนวันนี้เราพรุ่งนี้เจอกันที่ไหนอัน
เจอกันที่บิ๊กซีปทุมธานีนะคร
ขอบคุณสำหรับ เฮ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบันะคะ
บ ใครไม่ว่างก็ส่งใจมาได้นะครับ
อืม
คลิปนานแล้วนะคะ แต่น่ารักนะ
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบแปดดอกเก้าดอกสิบดอก เก็บดอก เก็บอะไร
ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
เก็บเออ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
ร้อยเก้าสิบเก้าดอก ทำไมต้องเก้าเก้าเก้าด้วย
ก็เก็บให้เธอจนแบบแทบจะเต็มหรอกเอ้ยแทบจะเยอะมากอะไรเงี้ยเออ
เยอะมาก สวัสดีสิบหกท่าน
สวัสดีสิบหกเฮ้ยเสียงเราจะ
พันเวอร์พันหัวเวอร์
ถ้าพี่ออกจากเฟรมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ อ่ะ เอาไป
อ่ะโอเค อัน
เพราะมันมีภาพอยู่แล้ว
โอเค โฮ้ยไม่มีคนเข้ามาดูเราเลยอะแก มีแต่แม่เนี่ย ไม่มีแม่แชร์ให้หน่อย หนูงงมาก TikTok หนูโดนปิดกั้นแน่ๆ อันถือดิพี่เมื่อย
สวัสดีครับ พี่ดูเอฟเฟกต์ของพี่
อ่ะมันส่งไปพี่ตัวไม่ถึง
อันนี้
แป๊บนึง
เป็นเป็นเอฟเฟกต์ได้เปล่าไม่พี่ต้องเข้าเฟรมอ่ะออกวุ่นวายจังวะ
เอาเอออะมาอันมา เออไอเฟงมันต้องช่วยหน้าฉันไงนึกออกไหม
สวัสดีครับ ทุกท่าน
สวัสดี ก็คือไม่ได้นัดก่อนด้วยว่าจะมาไลฟ์
มีคนส่งกุหลาบแต่กุหลาบ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ
กุหลาบแด
อย่าร้อง อย่าร้องตรงนี้ก็สิ
ง ไม่มีนี่ตอบไม่โยน
เฮ้ย มันทำไมติดมันมันปิดกั้นหรอหรือไงอะมันไม่มีคนมาดูเรา
คันหัวมาก
ทุกคนวันนี้เราพรุ่งนี้เจอกันที่ไหนอัน
เจอกันที่บิ๊กซีปทุมธานีนะคร
ขอบคุณสำหรับ เฮ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบันะคะ
บ ใครไม่ว่างก็ส่งใจมาได้นะครับ
อืม ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบแปดดอกเก้าดอกสิบดอก เก็บดอก เก็บอะไร
ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
เก็บเออ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
ร้อยเก้าสิบเก้าดอก ทำไมต้องเก้าเก้าเก้าด้วย
ก็เก็บให้เธอจนแบบแทบจะเต็มหรอก
เยอะมาก
เอ้ย แทบจะเยอะมากอะไรเงี้ยเออ
สวัสดีสิบหกท่านครับ
สวัสดีสิบหกเฮ้ยเสียงเราจะ
พันเวอร์พันหัวเวอร์
ถ้าพี่ออกจากเฟรมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยน่าซิดมากอ่ะ
อ่ะ เอาไป
อ่ะโอเค อัน
เพราะมันมีห้ามอยู่แล้ว.
โอเค